แอนโทนีกำลังจะได้ย้ายไปหมุนที่เรอัลเบติสแต่อาจจะยังนะ เพราะตกลงค่าชดเชยส่วนต่างค่าเหนื่อยไม่ลงตัว งงเหมือนกันนะ แอนโทนีอยากย้ายเหลือเกิน แต่อยากได้เงินส่วนต่างค่าเหนื่อยที่ต้องลดค่าเหนื่อยให้กับเบติสจากแมนยู ทุกคนคิดว่ายังไงนะ จะเก็บแอนโทนีไว้ใช้กับแมนยูหรือเก็บไว้ดอง หรือจะจ่ายส่วนต่างประมาณ 3.5 ล้านปอนด์เนี่ยให้กับแอนโทนีไปจบๆ ก็คอมเมนต์มาบอกกันนะไซมอนสโตน tier 1ได้รายงานด้วยซ้ำนะว่าเรอัลเบติสได้ตกลงการซื้อแอนโทนีจากแมนยูเรียบร้อยแล้วด้วย tier 2จาก The Athletic รายงานครับว่าข้อเสนอราคาอยู่ที่ 25 บวก 3 ล้านยูโร พร้อมแบ่งเปอร์เซ็นต์ในการขายครั้งต่อไปให้กับแมนยูอีก 50%ด้วย แต่เรอัลเบติสก็ได้ออกมาแถลงครับว่าได้ถอนดีลนี้ออกไปแล้ว เพราะไม่สามารถตกลงค่าตัวและค่าชดเชยที่แมนยูต้องจ่ายให้แอนโทนีออกไปได้ เพราะแอนโทนีเหลือสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีก 2 ปีกับค่าเหนื่อย 6 ล้านปอนด์ต่อปี แต่พอย้ายไปเรอัลเบติสเนี่ยเขาก็ยอมลดค่าเหนื่อยครับและมีส่วนต่างอยู่ที่ 3.5 ล้านปอนด์แต่เดอะหมุนที่อยากย้ายเหลือเกินดันมาเรียกเงินส่วนต่างนี้ 3.5 ล้านปอนด์กับแมนยูซึ่งเรอัลเบติสก็ยืนยันไม่พร้อมจ่ายค่าเหนื่อยส่วนต่างตรงนี้และทางแมนยูก็อยากลดภาระค่าเหนื่อยก็ไม่อยากจ่ายเหมือนกันทำให้ตอนนี้แอนโทนียังเป็นนักเตะของแมนยูอยู่ 100% จนกว่าจะตกลงกันได้เบติสเองก็อยากได้เหลือเกินแต่เงินก็ประหยัดเอาประหยัดเอานะค่าตัวเนี่ยแมนยูซื้อมา100ล้านยูโรจะขายออกไป25ล้านยูโรแล้วไม่ยอมจ่ายส่วนต่างนิดๆน้อยๆเนี่ยอยากได้จริงเปล่ามาซื้อมา